วัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับ สี่สิบห้า คาค่ะ วันนี้เซลมากับ
ฟารีค่ะ
อ่า วันนี้เราสองคนนะคะ เอารถสวยๆเข้ามาให้กับคุณลูกค้าได้ชมกัน ซึ่งจะบอกว่าคันนี้แบบดุดัน
ใช่
แต่เกรงใจคนอื่นบ้าง
ใช
<laughs> คัน่นี้เป็นรุ่นอะไรคะเซลฟรี
นิสสัน NP สามร้อยนะคะ
ค่ะ เป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะคันนี้เป็นตัวพิเศษ
อ่า
เป็นตัว Black Edition แล้วก็เป็นตัว
ใช่ ปีสองพัน
ยี่สิบอ่า
ยี่สิบเนาะอืม
แล้วก็คันนี้เป็นตัวยกสูงจากโรงงานเลยนะคะ
ใช่
คันนี้โหแค่ข้างหน้าก็โคตรหล่อเลยอะ่ะ
ใช่ เหมาะกับการบรรทุกมากเลยค่ะคันนี้
ใช่ หรือแบบไม่บรรทุกก็ได้ค่ะสายแบบว่าชอบความทันสมัยแล้วก็ดีไซน์
อืม
เพราะว่าเขาแต่งมาให้แล้วจากโรงงาน
ใช่
คันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
สามแสนแปดหมื่นแปดพันบาทค่ะ
เป็นตัว Black Edition แล้วเป็น่ตัว
ใช
คาลิเบอร์ ปี สองพันยี่สิบ
ใช
นะคะ
่ค่างวดไม่แรงนะคะค่างวดเจ็ดพันกลางๆค่ะ
คันนี้ เท่าไหร่คะ เจ็ดพัน นี้ต้องดาวไหม
กรณีฟรีดาวค่ะสี่สิบห้าบาทรับรถค่ะ
โอ้โห ฟรีดาวด้วย คันนี้ป้ายแดงมือเดียวนะคะ ไมล์วิ่งแค่
ใช่
ห้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าเลยว่าข้างหน้า โห แค่ข้างหน้าก็หล่อแล้ว ข้างหน้านี่ไฟโปรเจคเตอร์นะคะ
อืม
แล้วก็มีไฟ daylight แบบนี้ด้วย
ใช่ ไฟตัดหมอก
ใช่ สวยมาก คันนี้เป็นสีดำ
ใช่ แม็กก็เป็นแม็กของนิสสันโดยตรงเลยเนาะ
ด้าน
มาจากโรงงาน
ใช่ค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะตกแต่งมาด้วยซุ้มล้อ เขาแต่งมาสไตล์
ใช่ค่ะ
Black Edition นะคะ สติกเกอร์ Black Edition รอบคัน ตัดด้วยคิ้วตรงนี้สีส้มนะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็ตัวนี้เป็นกุญแจอัจฉริยะนะคะ สามารถเปิดปิดตรงนี้ได้เลยนะ
อืมเป็นตัวเป็นปุ่มสตาร์ทแล้วเนาะอันนี้อืม
มี ใช่ค่ะใช่ คันนี้เป็นตัวยกสูงก็จะมีบันไดข้างให้แล้ว
ใช่
ภายในเป็นยังไงบ้างคะเซลฟรี
นี่นะคะ อันนี้พยางยังไม่แกะเลยค่ะ
อย่าไปดึงแรงนะ เดี๋ยวของเขาหลุด <laughs> คันนี้มีมัลติฟังก์ชันพวงมาลัยนะคะ ถุงลมนิรภัยคู่หน้ามีจอ
ใช่ มีจอ
แสดงว่าคันนี้น่าจะมีกล้องไหม เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันอีกทีนะคะคันนี้เป็นตัวหกออเกียร์ธรรมดาหก
คันนี้เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปดูข้างหลัง
speed นะคะ นี่สวยมาก โคตรหล่อเลยคันนี้ ใช่ค่ะ สามารถรับสายได้จากทางคนขับได้เลย
นี่ค่ะที่ดูจอข้างหน้านะคะ นี่กล้องมีจริงๆด้วย
มีกล้องใช่ไหม โอ้นี่
อืม
เป็นกล้องมาจากโรงงานนะคะไม่ได้แต่งเพิ่มนะคะ
ใช่ค่ะ
คันนี้เจ้าของเดิมเขาก็ใส่คิ้วไฟหลังตรงนี้มาด้วยนี่ค่ะ
ใส่ตัวครอบเขาเรียกตัวครอบปะ
นี่นี่ ใช่ใช่
ครอบเนาะ
นี่ค่ะ Navara NP สามร้อย โลโก้ Black Edition นี่สวยมาก แล้วก็
แม็กไลเนอ
แม็ก liner เป็นแม็ก
ร์
liner จากโรงงาน
ของใช่ค่ะ ของนิสสันเลยค่ะ
นี่ สวยมาก รถไม่เคยบรรทุกหนักนะคะ คันนี้รถจอดอยู่ที่ไหนคะฟลี
คลองเก้าลำลูกกาติดถนนใหญ่เลยค่ะ
โอ้หาง่ายไหม
หาง่ายมากค่ะ ตรงข้ามกับกรมการปกครองค่ะ
แล้ว แล้วถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางมาล่ะคะ
ถ้าลูกค้าไม่สะดวกเดินทางมาแค่ลูกค้าแจ้งว่าไม่มีเวลาไม่สะดวกอย่างเงี้ยนะคะ ทางเรามีเจ้าหน้าที่วิ่งเซ็นเอกสารให้ถึงที่โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยค่ะ
โอ้โหบริการดีแบบนี้นะคะถ้ายังไม่เชื่อเข้าไปดูได้ที่เพจ
อืม
สี่สิบห้า คาของเราเลยนะคะเราจะมีรีวิว
ใช
การัน่ตีการใช้บริการของลูกค้าจริง เข้าไป
สามารถออกได้ทุกอาชีพนะคะ
ใช่ค่ะ ติดขัดเรื่องปัญหาเรื่องเครดิตอะไรนะคะสามารถทักเข้ามาสอบถามน้องๆเซลล์ได้เลยนะคะเรามีทีมงานน้องเซลล์ที่มีคุณภาพแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ที่มืออาชีพมากๆโอเค
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
เหมือนเดิมวันนี้เราทิ้งท้ายด้วยรุ่นนี้เป็นรุ่นอะไรเอ่ย
นิสสันนาวาร่า NP สามร้อย สองจุดห้า E ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ
ค่ะคันนี้ราคานะคะ สามแสนแปดหมื่นแปดพันบาทนะคะออกรถในกรณี
ใช่ค่ะ
สี่สิบห้า บาทผ่อนเริ่มต้นเพียง เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะวันนี้ก็ส่งท้ายการด้วย
อืม
สี่สิบห้า คานะคะออกรถ สี่สิบห้าบาท
สี่สิบห้าบาทขับฟรี สี่สิบห้าวันที่สี่สิบห้าค่ะ
สี่สิบห้าวันที่ สี่สิบห้าคานะคะสวัสดีค่ะ